เศรษฐีหน้าใหม่ 5 วันเกิด ตังเข้ากระเป๋ารัวๆ ครอบครัวสุขสบาย มีกินมีใช้ตลอดปี อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ เพิ่มเติมมาจากงานพิเศษ งานเสริม ซึ่งปีนี้อาจจะเหนื่อย เพราะมีงานเข้ามามาก แต่บอกเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้ คุ้มค่ากับความเหนื่อยอย่างแน่นอน ควรตัดสินใจให้เฉียบขาด ทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เงินทองไหลมาเทมา อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ด้วยความเป็นคนสู้งาน มีความอดทนสูง ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย แต่มักจะถูกเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบ โดนป้ายความผิดโดยไม่รู้ตัว ปีนี้ทำอะไรต้องรอบคอบ อย่าไว้ใจใครให้มาก นอกเหนือจากนี้จะมีผลประโยชน์เข้ามาเรื่อยๆ แถมมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมืออย่างแน่นอน อันดับ 3สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ดวงมีโชคลาภแบบฟุกๆ อยู่เฉยๆ แล้วโชคก็เข้ามาหาคุณเอง อย่างที่คุณไม่ทันตั้งตัว แถมปีนี้การเงินดีขึ้น แต่ถึงจะไม่อู้ฟู่ ถ้าวางแผนจัดการบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองให้ดีแล้วก็ รับรองเลยว่าจะมีโอกาสปัง หาเงินได้เพิ่ม ไม่เดือดร้อนใคร ชีวิตหลังจากนี้จะดวงดีครบทุกด้าน อันดับ 4 ท่านที่เกิดในวันศุกร์จะได้รับมอบหมายงานที่เดินมามาก หรือได้ขยับขยายงาน บางคนอาจโดนย้ายงานด่วนไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดน แต่จะมีโอกาสดีๆเข้ามา และจะได้รับเงินเพิ่ม ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม จะสามารถทำให้คุณนั้นมีโอกาสรุ่งโรจน์ ความก้าวหน้าจะปรากฏอย่างแน่นอน ส่วนการเงินช่วงนี้จะเริ่มมีเงินเก็บพอสมควร เริ่มมีแนวคิด อยากจะเอาเงินไปต่อยอดทำธุรกิจ หากทำด้วยตัวเองก็ลุยเลย แต่ถ้ามีคนมาชักชวน อย่าเพิ่งรับปาก ให้คุณนั้นคิดให้รอบคอบ สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ดวงปังในทุกๆด้าน หากมันทำบุญทำทาน ถวายสังฆทานบ่อยๆ แล้วก็จะเป็นโอกาสที่จะสร้างผลประโยชน์ และมีโชคลาภเงินทองไม่ขาดสาย คิดหวังสิ่งใดจะสำเร็จโดยพลัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ